การที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จอ่ะมันจะต้องนะคะมีการเจียระไนมีการฝึกปรือมีการเรียนรู้มีการนะคะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลาและเราก็ทำเช่นนั้นนะคะเราทำเช่นนั้นมาตั้งแต่ตอนไหนเราทำตั้งเช่นนั้นตั้งแต่เรามีปฏิสนธิในท้องคุณแม่นะคะเราก็พัฒนาเติบโตจนเป็นเด็กทารกเต็มนะคะ9 เดือนนะคะที่องค์ประกอบครบและเราก็ออกจากท้องแม่เราก็เรียนรู้กับโลกใบนี้นะคะตั้งแต่สังเกตพฤติกรรมของคนในครอบครัวนะและก็เรียนรู้กับนะคะวัตถุสิ่งของรอบข้างเรียนรู้เรื่องกายภาพของตัวเรานะคะในเรื่องราวของพลิกคว่ำพลิกหงายนะคะหัดคลานหัดเดินหัดวิ่งนะคะล้มแล้วก็ลุกมาลุกกี่รอบนี่คือผ่านกระบวนการนะคะที่เจียระไนมนุษย์คนคนหนึ่งนะคะกว่าจะเติบโตมาเต็มศักย